สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับผมศูนย์การค้าเซ็นทรัลบางนานะครับผมก็วันนี้เป็นงาน Aeon Thanks Day นะครับผมเป็นงานที่ต้องบอกว่าขอบคุณลูกค้าของ Aeon ทุกคนนะครับผมก็เจอกันอีกแล้วนะครับผมงาน Aeon เป็นครั้งที่ หลายครั้งมากๆแล้วนะครับผมก็วันนี้ต้องบอกว่า ผมมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีบัตร Aeon ในอีกหนึ่งรูปแบบ นะครับผมที่จะมาโปรโมทให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับย้ำเลยว่ากรุงเทพมหานครต้องใช้กันเลยนะครับผมใครที่เดินทางโดยรถไฟฟ้า BTS นะครับผมเหมาะมากๆเพราะว่ามันมีบัตรที่เขาเรียกว่า Aeon Rapid ไหนเคยเดินทางด้วยรถไฟฟ้าบ่อยบ้างขอดูมือหน่อย ควรใช้นะ เพราะว่าผมทราบมาว่าคนนี้คือว่าคุยผมได้นะคุยผมได้ นะครับผมไม่อยากคุยคนเดียวนะครับผมเขาบอกว่ามันเป็นบัตรที่สามารถใช้ ตรงรถไฟฟ้า BTS ได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถแบบว่าสะดวกสบายในการเดินทางมากๆนะครับแล้วก็วันนี้ผมสนใจมากในการทำบัตรของ Aeon เพราะว่าผมเนี่ยกะว่าเรียนจบปุ๊บนะ ผมจะไปเที่ยวรอบโลกแล้ว นะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่เดินทางโดยเครื่องบินนะครับของการบินไทยเนี่ยนะฮะก็สามารถสมัครบัตร Aeon แบบผมได้เลยนะครับผมซึ่งผมคิดว่าผมสมัครแน่นอนนะจ๊ะเอาละวันนี้มีเพลงฝากเยอะแยะมากมายครับเพลงต่อไปเพลงนี้เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของผมนะครับผมเป็นเพลงที่ ครับผม เป็นเพลงที่ผม รู้สึกว่า มันมีความเพราะมากๆอยู่ในตัวนะครับผมในเรื่องของ เนื้อเพลงถ้าคุณฟังดีๆนะครับเนื้อเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่เสียสละมากๆนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ผมเชื่อว่า ทุกคนคงมีเหตุการณ์แบบนี้คงเคยมีความรู้สึกแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับผมเท่าที่รู้คือฉันรักเธอครับ ด้านบนขอบัตรโบกไม้โบกมือหน่อยแล้ว เย้
เธอจะยังไงไม่รู้ เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ รักมันคงเสมอ มันนานแล้ว ฉันมันเป็นคนแบบนี้ เท่าที่มีก็แค่หัวใจ เธอจะมองกันแบบไหน ไม่รู้เลย อาจเป็นเพราะตัวฉันมันโง่เกินไป เจ็บแค่ไหน งมงายกับคำว่ารัก
ขอบคุณครับ
เธอไม่ใช่คนเดิม ไม่ใช่คนที่เคยรู้จัก ฉันก็ยังจะรักเธออยู่อย่างนี้ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย หากวันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรักเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพื่อวันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย หากวันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรักเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพื่อวันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ เธอจะยังไงไม่รู้ เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ